สำหรับกระแสรายการ The Face Thailand Season สาม นะคะ เรียกว่ายังมีกันต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดผู้จัดนะคะ คุณเต้ปิยรัตน์ค่ะ ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟน ๆ รายการนะคะ ลง trailer หรือว่าตัวอย่างการโปรโมทรายการที่ไม่ได้ออกอากาศลงใน Instagram ส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าแซ่บมากเลยทีเดียว
อ๋อถ้างั้นหลายคนอาจจะพลาดไม่ได้ชมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนำมาให้ชมกันก่อนเลยค่ะ
อยากจะเห็นถ้าโดนคัดลูกทีมออกทีละคนทีละคนพี่จะเปราะบางแค่ไหน
โรคจิตนะ ไปหาหมอดีกว่าไหมเกดใครตัดเกดก็โกรธเกดมีปัญหาอะไรเหรอ
พี่มาช่าคะ มีสิทธิ์เกดมีสิทธิ์จะอยู่หรือจะไปอยู่
พี่ไม่เคยตัดคน
ดีค่ะไม่ได้ไอไม่ได้เอาใจตัวเองได้แค่อย่างเดียวเหรอ
มีสติหน่อย หยุดหยุดเงียบไม่ต้องพูดไม่พี่ไม่เกี่ยว
สติอยากจะรู้
เป็นยังไงล่ะคะ ดุเด็ดเผ็ดมันจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ โดยคุณเต้โพสต์ว่าทีมงานทำ trailer ตัวนี้ขึ้นมาสำหรับโปรโมทก่อนออกอากาศ แต่ว่าไม่ได้นำไปใช้ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าแรงเกินไป
อืม
แต่จากกระแสตอนแรกเห็นแล้วว่าแฟน ๆ เนี่ยรอชมแล้วก็ชอบรายการจริง ๆ จึงได้มอบตัวอย่างรายการตัวนี้เป็นของขวัญให้กับคนดูค่ะ
ค่ะ
และหลังจากโพสต์ไปนะคะ ก็มีแฟน ๆ มาแสดงความคิดเห็น รวมถึงแสดงตัวเป็นทีมมาช่ากันมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าจากคลิปนี้ปกติเราจะเห็นพี่ช่าเนี่ย
ดูนิ่ง
ดูนิ่ง
ๆเออค่ะ
ๆประนีประนอมใช่ไหมคะ แต่ในตัวอย่างตัวนี้เห็นได้เลยค่ะ เป็นมุมของพี่ช่าที่พร้อมที่จะเข้าปะทะเลยนะคะ
ค่ะ ดูตามาช่าสิคะ
ดูแต่ละคำที่ออกมาสิคะ
ค่ะ อืม
เป็นยังไงล่ะคะ แล้วก็ต้องติดตามกันต่อค่ะ เพราะว่าแคมเปญสัปดาห์หน้านี่ก็เรียกว่าน่าสนใจมากนะคะ ที่บอกว่าให้ผู้เข้าแข่งขันแต่งตัวเป็นผู้ชายค่ะ
อ๋อ
พร้อมกับมีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยที่เราเห็นวิกสีทองกันมานะคะ
ค่ะ ใช่ๆว่าจะเป็นใคร
จะ เป็นใครต้องติดตามกันในรายการ The Face Thailand Season สาม ค่ะ วันเสาร์นะคะ เวลา ห้าโมงเย็น ยี่สิบห้า นาทีทางช่อง สาม แล้วก็ช่อง สามสิบสาม ค่ะ
ค่ะ